ครับสวัสดีครับ จาก Boytoyrc ของนครนะครับ อันนี้ก็ test นะครับ test งานซ่อม Mavic ทู Pro นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นงานซ่อมระบบ มันระบบภาคส่งครับของ สองจุดสี่ เสียนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนภาคส่งเดี๋ยวเราลองลองดันกันดูนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ ignore เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นตรงนี้มาก็นะครับ อ่าโอเค go to file ครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาชัวร์ๆหน่อยนะผมผมขอลองอ่า calibration เลยก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เพราะว่ามันต้องบินไกลนะครับ โอเค calibrate นะครับโอเค เรียบร้อยแล้วครับอ่านี่นะครับ complete นะครับ โอเคอ่าน้องมาขออ่ะเอาเอาดาวเทียมเยอะๆหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอนี้นะครับอืมโอเคสายมันหลุดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวน้องบอย take off เลยนะครับตะกี้สาย ยู เอส บี มันไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะผมเป็นสาย ยู เอส บี ใหม่นะครับ โอเคครับ
Please check it on the way.
เข้าข้างใน
โอเคนะครับนี่ก็ตอนนี้ความสูงก็อ่ะ ความไกลอยู่ แปดสิบ เมตรแล้วนะครับ ความสูงเดี๋ยวน้องว่าเอาขึ้นสักประมาณสักอ่าห้าสิบกำลังดีนะครับ โอเคไปนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยบินอย่างนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันสัญญาณรบกวนเยอะนะครับ อ่าเนี่ยครับ อ่าน้องบอยขอสักอ่ะสองร้อยเมตรแล้วกันนะครับกำลังดี โอเคครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอเค ความไกลอยู่สองร้อยเมตร สัญญาณยังเสถียรอยู่เลยนะครับ ยังเต็มที่อยู่เลยครับ Stop Record โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งอีกสักภาพนะครับ โอเค มุมนี้ มันไปโครงการอื่นแล้วนะครับ สวัสดีครับลูกพี่ ไป <laughs> ทำงานทำงาน โอเคนะครับ อ่ะ record รอแช่ไว้อยู่นะครับ เพื่อดูระบบสัญญาณ ก็ถือว่าโอโอเคแล้วนะครับเนี่ยโอเคในระดับนี้นะครับเพราะว่าในในกทมแล้วบินได้ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ความสูง ห้าสิบเอ็ด ความไกลอยู่ สองร้อยสิบ นะครับ อ่า stop record ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเรียกกลับบ้านเลยนะครับ
Go home.
อ่านะครับมาออกไปโครงการอื่นแล้วนะครับเนี่ยครับ อ่ากลับมาหมู่บ้านน้องบอลเหมือนเดิมนะครับ
Landing.
โอเค เรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ